สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game Plants vs Brainrots อัปเดตเลยทุกคนนี่นะฮะ เป็นอัปเดตใหม่นะฮะ November วันที่หนึ่งนะทุกคน หรือพฤศจิกายนวันที่หนึ่งเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเดือนเกิดผมแล้วเนี่ยทุกคน โอเคครับนี่ฮะ Halloween Event นะครับผมก็เพิ่ม Halloween Event มาแล้วก็ New Card Pack สิบหก Brainrot ใหม่มา แล้วก็เป็น ห้า พืชใหม่ สาม เกียร์ใหม่ แล้วก็แก้บั๊กต่างๆ and lot more ก็คือลองไปดูเองแล้วกันนะโอเคแล้วกดโอเคไปนะครับอ่านี่มีเกียร์อะไรใหม่มาบ้างเดี๋ยวดูดิไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยเกียร์ปึ๊บปึ๊บไหนเอ่ยเกียร์ใหม่เอาไม่เห็นมีเลย น่าจะอยู่ตรงอื่นนะครับผม ซื้อของก่อนโอเค ซื้อมาแล้วอ่าเดี๋ยวไปดูเกียร์ใหม่ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ shop ก่อนเลยต้องดูตรง shop ก่อนเลยครับนี่ฮะโอ้โห limited spooky plant crate นะทุกคนโอ้โหนี่ครับผม อย่างกับ Grow a Garden เลยทุกคน นี่ฮะเขาบอกเพิ่ม plant ใหม่มาคือตรงนี้นี่เองครับ ตรงนี้มันไม่มีขึ้นให้เอ้ยนี่ไง plant อะไรมาใหม่ตรงนี้อันนี้คือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดูในนี้ดิลองดูในหน้า plant นี้ดิปึ๊บอ๋อเป็น star fruit ครับผมนี่ครับผม star fruit ว้าวน่ารักอ่ะเฮ้ยผมชอบผมอยากได้ star fruit มันคือไอ้มันมีอยู่มันมีอยู่เรื่องจริงด้วยนะ ที่คนไทยชอบกินกันนะเอามาทำเป็นยำอ่ะอันนี้คือ spooky plant โอ้ยอยากได้ทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อไม่ติดนีออนด้วยครับผมถ้าเกิดได้นี่คือติดนีออนโอเคโอเคอ่าเป็นพิเศษนะฮะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่มาขาย น่าจะเป็นแพ็คใหม่นะฮะต่างๆนานาโอเค ต่อไปนะเราไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับผมตรงนี้เลยไฮไลท์นี่อู้นี่ spooky อันนี้คืออะไร spooky crate spooky crate มีแค่หนึ่งล้านลังเองเหรออืมก็คือหนึ่งล้านลังเท่านั้นนะฮะขายแค่หนึ่งล้านลังเท่านั้นโอเคเขาจำกัดขายด้วยนะแล้วก็เป็น spooky event นะครับผมนี่ครับผมอันนี้คือทำอะไรเนี่ยเออเหมือนจะต้อง trick or treat นะอ่ะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนแล้วกันโอเคคือยังไงต้องทำยังไงอ่ะคือเรามีเออไอ้นี้อยู่นะ Candy Defeat Candy Corn Headless and Pumpkin Brainrot for Candy อ๋อเราต้องจัดการเออนี่ครับผม Brainrot ที่ออกมานะครับผมนี้ game นี้ก็ เอ เอฟ เค เลยทุกคนบอกเลยครับใคร เอ เอฟ เค ได้ เอ เอฟ เค เลยนะฮะบอกเลยชิวๆเลยครับแล้วพอเราจัดการได้แล้วใช่ไหมเราจะมาเลือกได้ว่าเป็น Candy Brainrot Crate หรือ Candy Halloween Halloween อันนี้ Halloween Card Pack หรือจะเป็น Spooky Crate นะทุกคนโอ้โหนี่ให้เราเลือกกันได้เลยเดี๋ยวลองผมลอง เอ เอฟ เค สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะว่ามันจะได้ยังไงนะเดี๋ยวไปดูด้วยว่ามีอะไรใหม่บ้างนี่ไงค่า Headless กับ Pumpkin เพื่อ earn นะฮะโอเคอย่างอื่นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวลองกลับไปดูที่เดิมดูซิว่ามี rebirth ไหม rebirth ไม่มีครับดีแล้วอย่าไปมี rebirth เลยขี้เกียจ rebirth <laughs> นี่ก็ต้องฆ่าพวกเอ่อ headless นะครับแต่ตอนนี้ยังอันนี้ก่อน เนื่องจากว่าเอ่ออยู่ในอีเวนต์ของเขาเรียกอะไรนะอีเวนต์ของเอ่อ mission อยู่นะฮะรอ mission จบก่อนแล้วเราจะได้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะอ่าน่าจะไม่ยากครับไม่ยากครับทุกคนไม่ยากไม่ยากก็คือวิธีการหาของใหม่ไม่ยาก เอ เอฟ เค ไปฮะผมชอบมากเลยเนี่ย เอ เอฟ เค เนี่ยคือไม่ต้องเล่นเองให้เสียเวลาผมขี้เกียจเล่นนะเอาตรงๆเลยคือมันเสียเวลาเกินไปนะฮะส่วนนี้ก็คือเป็นสวนผมนะตอนนี้ฟาร์มอยู่ที่สามสิบแปดล้านต่อวินะครับผมก็ ถือว่าพอได้ยังไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่นะฮะ อ่า นี่คือสวนผม อยากได้ต้นใหม่จังเลยนี่โหต้นใหม่หน้าตาแบบเพิ่มของมาเยอะมาก เป็น Spooky Chest นะนี่ต้นนีออนนะฮะ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว ของใหม่เต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เออทำไมมันหน้าตาสีเป็นอย่างนี้ ทำไมตัวนี้สีมันเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนตัวนี้เลย เพราะอะไรอ่ะทำไมสีมันเหมือนซีดๆอ่ะ มันโดนอะไรกินเข้าไปหรือเปล่า เออ รู้สึกเหมือนหน้าต่าง ยู ไอ ชี้ตอนชี้มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปนะฮะ เนี่ยฮะตอนชี้ เหมือนเขาปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะ อืม และนี่คืออะไรอันนั้นบนอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นพลังงานหรือเปล่าทุกคน ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดไม่ไหวจะตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เป็นเลือดอะนะ อืม ไม่เป็นเลือดนะครับทุกคน ตอนที่เราลงอีเวนต์อันนี้เนี่ย อีเวนต์ Invasion นะฮะ โอเค ประมาณนี้ นี่ผ่านแล้วครับทุกคน ผ่านแล้วนะฮะ มา แล้วเราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมียังไงบ้าง อืม เดี๋ยวขอทำการนี้นะทุกคน ใช้พลังงานพิเศษนะฮะ ผมเก็บ Riot Potion ไว้อยู่นะ Riot Potion Riot Potion อยู่ไหนเอ่ย Riot Potion Speed นี่ไง Speed Potion ก็ได้ ปึ๊บ ให้มันไวขึ้นนะฮะ อ่า Speed Potion แล้วก็เป็น Riot Potion นะฮะ Riot Potion นี่ไง ปึ๊บ ใช้ไปเลย นี่ครับผม Speed บวกกับ Riot Potion โคตรโกง มาเลยฮะ รัวๆครับ รัวๆครับ โอ้โห ดูครับ มาอย่างเยอะ รัวๆฮะ มาเลย มาเลย นี่แหละครับผม ความโกงของ Riot Potion นะครับ ทำให้เราเก็บพลังงาน เอ้ย เก็บ candy ได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า เหมือนแค่นี้เขาจะใช้หน้าตาอย่างเงี้ยทุกทุก map เลยนะใน Roblox เนี่ยนะฮะ อืม ดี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  ว้าวว้าวว้าวนี่ มากันเต็มเลยฮะ มากันอย่างไวฮะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับตายอย่างไวแน่นอนครับ โอ้โหโอเค ตอนนี้ได้สี่สิบแล้ว เอ๊ะรู้สึกเหมือนออกยากอยู่เหมือนกันนะไอ้ pumpkin นะ ดูดิ ไม่ค่อยมาเลย ไม่ค่อยมาเลยนะฮะ อืม ความยากของเขาน่าจะนานอยู่ เฮ้ย ไข่นี่มาด้วย ไข่ limited มาด้วยฮะ เป็นมีมขั้นสองเลยนะ ไม่ธรรมดาฮะอืม มาฮะขบวนพาเลทขบวนพาเลทนะฮะ ตูม โดนอุกกาบาตพิฆาตฝันเราไปนะ อุกกาบาตเราก็ไม่ธรรมดานะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเกรด shiny นะ นี่ครับเกรด shiny อ่า มันจะมี โอ้ มันจะมีนี้บอกด้วยครับผมว่า เอ่อ จะใช้ได้อีกอีกตอนไหนนะฮะ โอ้ ดีดีดีครับ มีระบบนี้ดีมากเลย มายืนดูได้ด้วยนะ เผื่อบางทีแบบบางคน เอ้ยทำไมมันไม่ใช้สักที อ๋อ นี่ไง มาดูได้เลย โอเค เยี่ยมยอดครับ อุ้ย ตัวนี้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตาตุงตวงตายไป โอเค ไดโนเสาร์ตาตุงตวงเอาไปทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวดูดิ อืม โจมตีไปครับตอนนี้ อู้บอสมาแล้วครับ ฮอสโปลิน ฮอสโปตินี่ ตายแน่นอนครับ บอกเลยครับ ไม่ทันได้ทำอะไรก็ตายแน่นอน เลือดแค่สามแสนเองน้อยจัด โอ้โหแม็กมานี่เก่งมากเลยทุกคน โจมตีทีนี้ตายเลย อ่า ตอนนี้ได้ห้าสิบแล้วครับผม เดี๋ยวดูดิว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะ อืม ต้องใช้เท่าไหร่เอ่ย ต้องใช้ อันนี้ใช้หนึ่งร้อยใช้ร้อยสิบใช้ห้าสิบเฮ้ยแล้วอันนี้ได้ไหมเปิดนี้ได้ไหมนี่ ดูดิ มี Witch Potion มี Medusa Head มีเอ่อ Skillini Fortela แล้วก็เป็น Halloween Pack แล้วก็เป็นเว็บ เออ น่าสนใจนะ แต่ผม ผมอยากผมจับเก็บซื้อ Halloween Pack ว่ะ ส่วนไข่นี่คือมีอะไรเนี่ย ไข่นี่อ๋อ เป็นอันนี้ครับผม เป็น เอ่อ brainrot นะครับ อ่า นี่ brainrot ที่เขาจะออกมา ไม่เปิดดีกว่า อันนี้ อันนี้ผมขอไม่เปิดละกัน เพราะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะ อยากได้เป็นการ์ดที่สุดเลยนะ การ์ดนี่คือแบบ the best of the one นะ บอกเลยฮะ ถ้าได้การ์ดมานี่ก็ชิวๆเลย รอการ์ดอย่างเดียวตอนนี้ รอการ์ดอย่างเดียว ฉันต้องการการ์ดอย่างเดียวนี่ โจมตีมันไปเลย ดีมาก ดีมาก อืม สวยงาม สวยงาม อืม ต้องการการ์ดนะ แล้ว เออ แล้ว แล้วต้นไม้ใหม่อ่ะ คือผม ผมงงมากเลยอ่ะ คือ คือ คือเขาเป็นแพ็กนี้ใช่ไหม คือคนเล่นฟรีจะได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ โอ้ สายฟรีคือจบเลยนะทุกคน สายฟรีคือจบเลย มันไม่มีให้ ให้ ให้เอาด้วยอ่ะ ดูดิ เสียดายมากเลยอ่ะ ดูดิ ในนี้ก็ไม่มีให้สายฟรีเลยทุกคน ดูสิ โอ้โห game ผมว่าแย่มากเลยนะตรงนี้นะฮะ ทำให้สายฟรีแบบอดได้อ่ะ เออ คือเขาก็แบบหิวตังเกินบางที แต่ก็เข้าใจได้แหละเนาะ เขาก็ต้องเอาตังไปกินไปใช้แหละ แต่มันก็รวยแล้วหรือเปล่านะ มีเงินแบบใช้เหลือเฟือแล้วอ่ะ มีคนเติมแบบ น่าจะ น่าจะได้กำไรเกินหมื่นล้านเลยทุกคน เพราะแบบคนเล่นเยอะมากจริงๆนะ โอเค โจมตีไปโจมตีไป ตอนนี้หกสิบแล้ว หกสิบแล้วทุกคน ถือว่าไวอยู่ไหม ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ไวอยู่ ใช้ได้นะฮะ โจมตีไปเรื่อยๆเลย <laughs> ทำร้ายร่างกายมัน อ่า นี่ เก็บเงิน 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 game มันก็มีแค่นี้ทุกคน เอ เอฟ เค นะ เอ เอฟ เค ไป นะ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็โดยสรุปอัปเดตนี้นะ ที่ผมเห็นมาก็คือเพิ่มการ์ดใหม่ เพิ่มพืชใหม่ เพิ่มอีเวนต์ใหม่นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม brainrot ใหม่นะครับผม สี่อย่างนี้หลักๆนะครับ เบนผสมกันให้เราได้เล่นนะครับผม แต่ตรงนี้ดีมากเลย ตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะ ผมว่าดีมากนะครับ จะได้ของเป็น Riot Potion เป็นพวกนี้ดีมากเลยนะ เป็นทิปปี้ทัปป้า เป็นพวกตัวละครที่เออเอามาหากินได้ แล้วก็มีอุ้ยนี่ฮะ เป็น Mister Carrot Seed ด้วยนะ นี่ฮะ ของดีมาก ของดีมาก มีเบอร์เบอร์ปตปิม ทิปปี้ทัปปี้ แล้วก็เป็นบานานิตะ แล้วก็เป็นบอมบินี่ กุสซินี่นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่หาง่ายๆครับ ผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะฮะ นี่ฮะ ส่วนกล่องนี้เลยก็คือแบบเสียดายมากครับ เออ ไม่สามารถเปิดได้ เออ เศร้าเลยครับ น่าจะมีแจกฟรีเนาะ เสียดายจริง เสียดายจริง แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเขาก็เป็น Halloween card ตรงนี้ให้เราเล่นฟรีนะ ก็คือยังดีอยู่ ยัง ยังมี ยังมีโอกาสให้เราแบบได้ตึงอยู่นะ อ่า นี่ ตรงนี้คือตัวละครที่จะ drop นะครับ Medusa Head นี่น่าจะทำให้แบบ stun หมดเลยทั้งทั้งสวนแน่ๆเลยทุกคน จากที่ดูแล้วเนี่ย Witch Potion นี่อาจจะเป็นแบบสุ่ม potion นะครับ ว่าจะได้ potion ไหนมานะฮะ ส่วนเป็นเว็บนี้ก็ทำให้อยู่นิ่งๆแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับ บอกเลยครับล้านเปอร์เซ็นต์ฟันธงครับ ฟันธงขาดโชะๆเลย อ่า ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวหนึ่งร้อยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ผมจะลองมาเปิดแพ็คดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจมาก เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบดิใช่ไหมใช่ไหมเท่าเท่าที่จำได้ไปดูอีกรอบหนึ่ง ลืมตลอดเลย นี่อ่าจริงด้วยครับหนึ่งร้อยสิบนะฮะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่หนึ่งร้อยสิบเลยแล้วกันครับ warp ครับ ตอนนี้นะครับผมนี่ฮะตัดมาอย่างรวดเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วทุกคนเรามาซื้อแพ็คเลยดีกว่าครับปั๊บซื้อ candy pack เลยครับปึ๊บซื้อมาแล้วครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ยการ์ด C A R D นี่ฮะ Halloween pack โอ้โหเฮ้ยผมมีหกอันได้ไงทุกคนผมมีหกอันหกอันเฉยเลยอ่ะเขาน่าจะแจกนะทุกคนโอเคนี่ครับผม Halloween pack โอ้โหสีสวยงามมากเลยมาเปิดเลยดีกว่านะทุกคนไปลุยกันมาจะได้อะไรเอ่ยนี่ฮะ Plants vs Brainrot Halloween Pack ปั้งเป็น Insulating Power โอ้พืชเอออะไรเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่จะเพิ่ม damage ห้าเหรอหรือไงไม่เข้าใจ Harvest Moon อุ้ย Harvest Moon ทุกๆสองร้อยนะฮะที่เราฆ่า Brainrot นะจะ summon เออ Gigantic Pumpkin มานะทำให้เออบวกพลังหนึ่งร้อยห้าสิบเลนเป็นเวลายี่สิบวินะฮะเอาต่อไปเป็นอะไร Common Alchemist Expertise Potion R ยี่สิบมออ๋ออันนี้ทำให้ Potion นานขึ้นสิบนะ สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนดีมากอุ้ยอะไรอ่ะ shiny shiny card ทุกคนดูดิฮะโอ้โห This plant the center โอ้ plant ที่อยู่ตรงกลางนะทุกคนจะทำ damage เพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ speed แรงขึ้น Shadow ของดีนะอันนี้อะไรเป็น Button Bat นะฮะ Brainrot hit by a bat have a หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้เป็นเหมือนโจมตีอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันโหที่แน่คือได้ได้การ์ด shiny มาทุกคนได้ได้การ์ด limited มาด้วยเฮ้ยคุ้มค่าคุ้มค่ามาเปิดต่อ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 เฮ้ยติดใจติดใจชอบเลยการ์ดเนี่ยผมชอบแนวมากเลยแนวการ์ดการ์ดเนี่ยผมชอบมากเลยแนวกล่องสุ่มเนี่ยผมชอบจัดๆเลยนะเพลินๆเปิดไปปึ๊บอือหืออ่าได้ limited แล้วทุกคนทุกๆสองร้อย brainrot นะฮะเราจะ summon spawn คูณสิบมาอ๋อทำให้ monster เพิ่มมาอีกคูณสิบเลยเฮ้ยนี่โกงนะเนี่ยนี่โกงเลยทุกคนอันนี้ดีมากครับอืออะไรเนี่ย Trick or Treat ทุกๆสองร้อยนะฮะจะทำให้ brainrot เนี่ยบวก speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาห้าวิแล้วก็ treat สิบห้า ซี พี เอ็ม and บวกคืออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจนะอันนี้เหมือนจะทำให้ monster มันวิ่งไวขึ้นแต่เราก็จะตีแรงขึ้นนะเพราะว่า ดี พี เอส boost ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ่าอันนี้คืออะไรเป็นอ๋อนี่อ๋อนี่ที่ผมได้เป็นระดับแรงเหรอเนี่ยวิได้ limited แล้วทุกคน for is lava ทุกคนทุกๆหนึ่งร้อยนะจะ summon lava มาจัดการ monster นะ damage ห้าพันนะทุกๆทุกๆเอ่อห้าวินะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ภายในห้าวิก็คือน่าจะสร้าง damage ห้าครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ฮะอุ้ยได้การ limited มาเต็มเลยคุ้มค่ามากครั้งนี้ต่อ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 ปึ๊บมาหูการ์ดใหม่ๆเยอะเลยทุกคนโอ้อันนี้เป็นอะไร Skimble Plant มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีครั้งหนึ่งอันนี้เป็นของตัวนี้ อ่าได้ Trick or Treat แล้วครับทุกคน อ่าได้นี่ฮะ Ricochet มาอีกแล้วครับผมนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นอันใหม่นะใช่ไหมเนี่ย เออ plant สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีโบนัสรอบข้างนะฮะทำ damage เออห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของ damage หลักนะ โอเค ก็โกงอยู่ อ่า นี่เป็นไร Refocus ทุกๆ สี่สิบห้า วินะ จะ move the high เอช พี brainrot คืออะไรวะผมไม่เข้าใจอันนี้ อันนี้ผมไม่เข้าใจ ขอไม่แปลแล้วกัน เดี๋ยวแปลมั่วแล้วคนดูจะเข้าใจผิดนะฮะ เปิดอีกอีกเปิดอีกอันหนึ่งปึ๊บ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 มีการ์ดใหม่ๆเต็มเลยทุกคน ชอบชอบชอบไว้ให้อภัยอะไรที่ไม่มีอันนั้นแจก อืมมีการ์ดใหม่ๆเต็มเลยอู้ทุกคนดูดิ โอเค มาเปิดอีกใบหนึ่ง เปิดรัวๆฮะ มาซองสุดท้ายนะ เก็บอีกซองหนึ่งไว้เก็บไปเท่ๆแอคเท่อย่างเดียว ปึ้ง ปึ้ง อันนี้เพิ่ม damage อืม อ่า อันนี้เป็น Harvest Moon นะฮะ โอ้โอ้โหหนึ่ง center เอ้ย นี่อะไร For in lava โอเค โอเค อ่ะ เรามารวมการ์ดดีกว่าทุกคน ได้การ์ดใหม่มาเต็มเลย รวมการ์ดดีกว่านี่ฮะ Trick or Treat รวมไปเลย Trick or Treat นี่ select หมดมี Trick or Treat ขั้นสองนะฮะ ปั้ง อ่า โอเค Trick or Treat ขั้นสองนะครับ เก่งขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็ เอ่อ มีอะไรอีกบ้าง มีอะไรที่ Trick or Treat ได้อีกบ้าง เอ้ยไม่ใช่นี่อะไรที่รวมได้อีกบ้างนะ อือหือมีหลายการ์ดมากที่ผมรวมได้นะฮะ เยอะมากจริงๆ ตอนนี้การ์ดผมแบบเยอะมากนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปรวมแล้วกันนะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ก่อนแล้วกัน นี่ เอาการ์ดมาใส่เลยดีกว่า การ์ดมาใส่เลย ขอเปลี่ยนเลยนะฮะ ออร่า ออร่านี่ ออร่านี่เปลี่ยนเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคือเท่าไหร่ ผมใส่ไปไหนดีนะ Button Bat นี่ไม่เอาแล้วกัน ใส่เป็นอะไรดีนะ Flash Mob นี่ดีกว่าทุกคน Flash Mob ทุกๆสองร้อยนะทำให้ monster ออกมาเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่ใส่เลย Flash Mob แล้วก็ เอออันนี้คือเงินเงินเงินเอาออกไปเลยเงินเราเฟ้อแล้ว เงินมันเยอะจนเฟ้อแล้วนะฮะ เปลี่ยนเลย Flash Mob ไปแล้วแล้วก็ใส่อะไรอีกดี หาก่อน มีการไหนนี่ตึงๆบ้าง อืมอันไหนดีนะ มีแต่ของที่น่าใช้ทั้งนั้นเลยทุกคน การ์ดใหม่ๆเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไร Harvest Moon กับเป็น Refocus อันนี้ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา Refocus ผมรู้สึกไม่ชอบ Refocus เท่าไหร่ อันนี้เป็นทุกๆสองร้อย brainrot จะออกมา ใช่ไหม มองไม่เห็นนะดิมันเล็กเกิน เอาไหนดีนะ นี่ดีกว่าทุกคน Trick or Treat ดีกว่า Trick or Treat ดีกว่าทุกคนนี่ Trick or Treat นะฮะ Trick or Treat นะครับผม อ่า นี่คูณสิบเลย monster spawn คูณสิบโคตรโกงนะ ใช้คู่กับนี่ฮะ ใช้คู่กับ Riot Potion ด้วยนี่ โอ้โห บอกเลยครับ ตึงๆ นะฮะ นี่ บอกเลยอย่างโกงครับทุกคน ใช้คู่กันนะฮะ combo เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิสองร้อยเป็นไง Flash Mob บวกกับ Riot Potion ด้วยนะฮะ น่าจะโกงน่าดู เป็น combo ที่สุดจัดประหลัดบอกนะ monster น่าจะมาแบบ พึบๆเลย รอเลยรอเลย อ่า Trick or Treat อันนี้ก็ยังไม่นี่เหมือนกัน อืม ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว Flash Mob นะฮะ Flash Mob ก็จะมาแล้ว โอ้โห อือมีแต่การ์ดโกงๆนั้นเลยทุกคนอัปเดตนี้ ดีเลยดีเลยการ์ดอย่างเงี้ยดีชอบชอบชอบมา ปึ๊บโอเคครับมาดูกันครับเป็นไงฮะ เยอะไหมเยอะไหม อืมเท่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่ามันอาจจะได้แค่นี้หรือเปล่าสุดสุดได้แค่นี้หรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่า Riot Potion มันก็เยอะแล้วนะ โอ้โห แต่มันก็ไวมากเลยนะทุกคน ดูสิ ก็โอเคอยู่นะ สำหรับคนที่แบบไม่อยากใช้ Riot Potion นะครับ ก็ใช้นี้แทนได้นะ นี่อ่าดีเลยดีเลยผมจะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แล้วกันนะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้าทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคน